วันนี้จะมา สอนวิธีการลงฟอนต์ลาวนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อ่านี่นะครับฟอนต์ตอนนี้มีแค่ไทยอังกฤษนะครับ โอเคหลังจากที่ดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมมาครับก็ทำการแตกไฟล์ ที่นี่เลย อ่านี่นะครับ ก็ทำการติดตั้งปกติเลยนะครับดับเบิลคลิก รอสักครู่นะครับ สำหรับ Windows เจ็ด โปรแกรมจะ ติดตั้งให้ เรียบร้อยเลย รอมีการตอบกลับ มีโปรแกรมตอบขึ้นมาว่าเสร็จสิ้นนี่โอเคครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ close ออกไป โอเค มาดูกัน อ่านี่ไงครับ ตอนนี้ภาษาลาวก็ได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว โอเค อ่าลองเปลี่ยนภาษาใช้ดูนะครับ โอเคครับ สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าภาษาตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ อ่าให้คลิกขวา แล้วก็ Setting อ่าแล้วมากดที่ Add อ่าแล้วก็มาเลือกอ่า ฟอนต์เมื่อกี้นะครับ ฟอนต์อ่าฟอนต์ที่เป็นลาวครับฟอนต์ลาวตัวนี้เลือกลงไปติ๊กถูก อ่า นี่นะครับ ก็กดโอเค สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับทำตัวนี้อย่างนี้นะครับกรณีที่ไม่มีขึ้นมา กด Apply แล้วก็กดโอเค อ่า แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ